ค่ะก็เพื่อเป็นการตอบโจทย์ลูกค้าเพิ่มขึ้น ก็ตัวงานเหล็กดัดตัวนี้ก็คือจะมาตอบโจทย์ให้กับลูกค้าก็คือมีระบบตัวน็อกดาวน์อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราติดตั้งได้สะดวกขึ้น
สำหรับใครที่อยากจะร่วมลงทุนนะครับกับ SP Empire นะครับก็จะมีด้วยกัน 3 รูปแบบนะครับแฟรนไชส์มินินะครับก็จะมีทาง SP Empire เนี่ยก็จะมีตู้โชว์สินค้า อันนี้ก็จะเหมาะกับ ทางร้านอย่างร้านที่ขายกระเบื้องอยู่แล้ว หรือว่าร้านขายอุปกรณ์สร้างบ้านอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะมากนะครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมประภาพตันเจริญนะครับ หรือที่คนรู้จักกันก็คือเฟ้นวงพอสครับ วันนี้ผมก็มี1ธุรกิจที่น่าสนใจจะมาแนะนำให้กับทุกๆคนนะครับ ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กดัดอิตาลีนะครับ เป็น อาชีพที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าคุณหรือใครๆก็สามารถทำได้ โดยที่ไม่ต้องเป็นช่างเหล็ก สามารถสร้างเป็นอาชีพของพวกเราได้ครับ โดยธรรมชาติของงานเหล็กดัดอิตาลีนี้นะครับ จะต้องมีความ เชี่ยวชาญอย่างสูง แล้วก็มีศิลปะในการทำเหล็กดัดอิตาลี ช่วงนี้ก็จะหาคนทำได้ยากมากๆ และที่สำคัญคือราคาสูงมากนะครับ หลายๆคนนะครับที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับ ก็ทุกคนก็ต้องอยากได้บ้านที่สวยงามดูดีมีสไตล์นะครับ แล้วก็ซึ่งเหล็กดัดอิตาลีนี้นะครับ ถ้าสมมุติไปบอกช่าง หลายๆท่านอย่างเงี้ยอาจจะดูปฏิเสธได้ เพราะว่า งานเหล็กดัดอิตาลีนี้เป็นงานที่ค่อนข้างใช้ความเชี่ยวชาญสูง แล้วก็มีความละเอียดอ่อนมากๆ รวมไปถึงผู้ประกอบการนะครับที่จะมาทำธุรกิจ เหล็กดัดอิตาลีนี้นะครับ ก็ต้องมีความเข้าใจในการที่จะมาดูแล มีความละเอียดในการทำแล้วก็มีประสบการณ์อย่างมากในการที่เราจะมาทำธุรกิจเหล็กดัดอิตาลีนี้นะครับ ก็ทาง SP Empire นะครับก็ได้มีการวิเคราะห์และพัฒนาถึงสินค้านะครับจนตอนนี้ได้พัฒนาจนกลายเป็นเหล็กดัดอิตาลีแบบน็อกดาวน์นะครับและยังมีนวัตกรรมในการช่วยขายนะครับรวมถึงข้อดีของสินค้าตัวนี้นะครับก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาในทุกด้านให้กับคุณด้วยนะครับ ก็ทาง SP Empire นะครับก็ได้มีแอปพลิเคชันนะครับเพื่อให้เจ้าของบ้านได้เลือกชิ้นส่วนที่ตัวเองชอบนะครับและคุณก็ยังสามารถออกแบบได้อย่างอิสระ หรือเจ้าของบ้านนะครับหรือช่างเพียงแค่ส่งขนาดหน้างานมาพร้อมแบบนะครับก็สามารถรอรับสินค้าและนำมาติดตั้งโดยการขันน็อตได้ด้วยตนเองเลยนะครับโดยไม่ต้องเชื่อมหรือทำสีใช้แรงงานน้อยในการติดตั้งอีกทั้งในขั้นตอนและระยะเวลาในการติดตั้งที่มีความรวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยนะครับ กระเบื้องนะครับมีความสำคัญต่อการตกแต่งบ้านเป็นอย่างมากคนที่ไปเลือกกระเบื้องเองนะครับเพื่อตามรสนิยมตามความชอบของแต่ละบุคคลก็การเลือกกระเบื้องมักเกิดขึ้นก่อนการเลือกซื้อเหล็กดัดเสมอโดยปกติเจ้าของบ้านนะครับมักจะเลือกลวดลายเหล็กให้แมทช์กับกระเบื้องที่คุณเลือกไว้ก่อนแล้วโดยสินค้าของทางบริษัทนะครับได้ถูกพัฒนานะครับเพื่อรองรับการขายที่ง่ายขึ้นนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจกระเบื้องครับ
ค่ะก็เพื่อเป็นการตอบโจทย์ลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะก็คือบ้านของคุณลูกค้าทุกๆท่านเนี่ยก็คือจะมีงานบันไดหรือว่างานพื้นชั้น2อยู่แล้วก็คือเราจะติดพวกกระเบื้องหรือว่าไม้ที่พื้นต่างๆอยู่แล้วแล้วก็พวกงานราวบันไดพวกนี้ค่ะก็คือมันจะมีทุกบ้านอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเลือกเป็นราวบันไดไม้ราวบันไดเหล็กหรือว่าจะเป็นงานสแตนเลสเนี่ยค่ะก็ตัวงานเหล็กดัดตัวนี้ก็คือจะมาตอบโจทย์ให้กับลูกค้าสนองความต้องการของลูกค้าได้เพิ่มขึ้นก็คือเติมเต็มในสินค้าต่างๆของร้านให้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ก็ได้รู้จักกับ SP ประมาณสักปีหนึ่งได้แล้วค่ะก็คือมีการติดต่อนำพวกสินค้าตัวอย่างมาทดลองขายดูก็ผลตอบรับค่อนข้างโอเคค่ะก็คือลูกค้ารู้จักตัวสินค้าเหล็กดัดมากขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์กับทางสถาปนิกที่มีการออกแบบงานเหล็กดัดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วย support ลูกค้าในด้านนี้ได้ดีขึ้นค่ะ ก็ ในบ้านของลูกค้าค่ะก็คือเหมือนจะมีใช้พวกงานกระเบื้องหรืองานไม้ใช่ไหมคะพอมีงานเหล็กดัดเสริมเข้ามาลูกค้าก็ มีไอเดียที่จะเอาเหล็กดัดไปใช้ในส่วนต่างๆมากขึ้นอย่างเช่นทำระเบียงกันตกอาจจะเป็นในบ้านแล้วก็นอกบ้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นพวกราวบันไดบางทีเขาอาจจะไม่เคยที่จะ รู้จักเหล็กดัดมาก่อนเขาอาจจะใช้งานสแตนเลสหรือว่าเป็นเหล็กกล่องธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนนี้เขาก็จะได้ไอเดียเพิ่มขึ้นในการทำพวกงานดีไซน์ ส่วนต่างๆของบ้านได้เพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะก็อันดับแรกก็คือว่าลูกค้าเราอาจจะมีอยู่2ประเภทนะคะก็คือลูกค้าที่เป็น ลูกค้า end user เลยลูกค้าที่เดินเข้ามาโดยที่ไม่มีแบบอะไรกับอีกลูกค้ากลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นลูกค้าที่มีสถาปนิกออกแบบให้ ลูกค้ากลุ่มที่มีสถาปนิกออกแบบให้ก็คือว่าลูกค้าจะมีแบบอยู่แล้วลูกค้าสามารถนำแบบอันนั้นมาให้เราทำราคาเสนอราคาในตัวสินค้าได้เลยกับอีกกลุ่มลูกค้าหนึ่งก็คือจะเป็นลูกค้าที่ไม่มีแบบเป็นลูกค้าที่อยากให้เราออกแบบให้ตัวนี้ก็ทาง SP ก็จะมี ทาง support ทางออกแบบราวบันไดหรือเหล็กดัดต่างๆให้ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือทาง TK ได้ดีค่ะ ก็สินค้าของ SP ก็จะมีความหลากหลายค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดวกในการที่จะเลือกใช้ ก็คือมีระบบตัวน็อกดาวน์อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราติดตั้งได้สะดวกขึ้น แล้วก็เหมือนทุกอย่างมันสำเร็จมาจากโรงงานแล้ว ตัวนี้จะสะดวกในการติดตั้ง แล้วก็เรื่องความสะอาด หรือว่าความเสียหายทางด้านหน้างานเนี้ยค่ะ ก็จะลดลงไม่ต้องมาเชื่อมหรือว่ามีสะเก็ดไฟอะไรหน้างานเนี้ยค่ะทำให้ บ้านของลูกค้าเนี่ยไม่มีความเสียหาย แล้วก็สินค้าอื่นๆที่เราติดไปอย่างเช่นงานไม้หรือว่างานกระเบื้องพวกเนี้ยก็จะลดความเสียหายตรงนั้นด้วยค่ะ ค่อนข้างโอเค ก็ทาง SP ให้การ support ได้ดีมากค่ะ ก็คือจะช่วยเหลือทางด้านการทำราคาในการแนะนำสินค้าต่างๆ ในการทำแบบ แล้วก็อีกทั้งเรื่องการติดตั้ง อันนี้ก็ช่วยทาง TK ได้มากๆเลยค่ะ
ก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมลงทุนนะครับกับ SP Empire นะครับก็จะมีด้วยกัน 3 รูปแบบนะครับก็คือแบบแรกนะครับแบบที่ 1 เป็นแบบตัวแทนรายเล็กนะครับก็สามารถสั่งในรูปแบบช่างทั่วไปนะครับได้รับส่วนลด 5% อันนี้คือแบบแรกนะครับสำหรับแบบที่2นะครับก็จะเป็นแบบแฟรนไชส์มินินะครับก็จะมีทาง SP Empire เนี่ยก็จะมีตู้โชว์สินค้าในราคา 120,000 บาทนะครับโดยสามารถผ่อนได้ถึง 3 งวดเลยนะครับก็จะมีส่วนลดให้ 20% นะครับในการซื้อสินค้าในทุกๆ ครั้งนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับ ทางร้านอย่างร้านที่ขายกระเบื้องอยู่แล้วหรือว่าร้านขายอุปกรณ์สร้างบ้านอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเหมาะมากนะครับเราก็จะมีตู้ไปวางไว้เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มยอดขายอีกหนึ่งช่องทางในรูปแบบที่3นะครับก็จะเป็นแบบแฟรนไชส์ไซส์ M นะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งสร้างโชว์รูม ก็คือเหมือนกับคุณมีพื้นที่อยู่แล้วก็คุณอยากจะเปิดกิจการหนึ่งก็คือกิจการ SP Empire เนี่ยก็จะมีส่วนลดให้ 25% ในทุกๆการสั่งซื้อนะครับแล้วก็รวมถึงมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักถามได้เลยนะครับทางแฟนเพจ Facebook นะครับ SP Empire นะครับ ขอบคุณครับ